สวัสดีทุกๆคนนะฮะเป็นยังไงบ้างนะผมสำหรับครบรอบ หก ปีที่เพิ่งผ่านพ้นมานะผมก็ถือว่าน่าจะสิ้นสุดแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะผมเป้าหมายต่อไปของพวกเรานะฮะสถานีต่อไปของชาว One Piece Bounty Rush ก็คือครบรอบ หกจุดห้า ปีนั่นเองนะผมโอ้โหคือผมก็ไม่อยากจะบอกเลยนะว่าตอนนี้เนี่ยก็เดือนเดือนสามแล้วใช่ไหมมกราคมกุมภามีนาผมเดือนมีนานะฮะคือจะบอกว่าอีกไม่กี่เดือนเนี่ยจะมี EX มาอีกแล้วนะผม คือผมจะพาย้อนไปดูผมเมื่อประมาณกลางปีที่แล้วนะสำหรับ EX ครบรอบ ห้าจุดห้า ปีทั้ง สาม ตัวนะผมตัวแรกของน้อง เอสเน็กนะผมเข้าเกมอย่างเป็นทางการเนี่ยก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะผมเดือนห้านะพฤษภาคมนะแล้วก็ตัวละครตัวต่อไปผมเว้นไปเลยผมสองเดือนนะคือตัวละครอย่างลุจิ EX นะผมเข้าเกมมาอย่างเป็นทางการเนี่ยก็คือวันที่ สามสิบ นะฮะกรกฎาคมนั่นเองนะผมแล้วก็หลังจากนั้นประมาณหนึ่งเดือนนะผมเป็นเดือนสิงหานะฮะก็เป็นการเข้าเกมมาของตัวละครอย่างแชงคามุสลินะผมเข้าเกมมาวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนั่นเองนะฮะโอ้โหพอมาดูแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็อีกไม่กี่เดือนแล้วนะผมสำหรับครบรอบ หกจุดห้า ปีนะฮะก็น่าจะตามแบบเดิมแหละ สี่จุดห้า สามจุดห้า มันก็ประมาณเดือนนี้นะช่วงเดือนห้าถึงเดือนแปดเนี่ยนะผมก็ไม่รู้ว่าปีนี้เนี่ยจะมีสามตัวเหมือนปีที่แล้วหรือเปล่านะผมก็มารอลุ้นแล้วกันนะฮะโอเคมาพูดถึงประเด็นหลักในคลิปนี้กันดีกว่านะผมมาดูกันว่าปีนี้เนี่ยจะมีตัวละครตัวไหนนะที่จะเป็นตัวเต็งของครบรอบ หกจุดห้า ปีได้บ้างนะผมทุกคนเนี่ยน่าจะได้ยินข่าวคราวมาบ้างแล้วนะผมว่าอนิเมะวันพีซเนี่ยมันงดยาวไปเลยผมเมื่อสิ้นปีที่แล้วนะแล้วก็เอาอ่ะภาคเกาะมนุษย์เงือกที่แบบ remaster มาใหม่ภาพสวยขึ้นเนี่ยมาฉายแทนไปก่อนนะผมแต่ว่าเดือนเมษาก็น่าจะเริ่มกลับมาฉายแล้วผมสำหรับภาค Egghead นะมีปล่อยภาพมาแล้วนะอืมบอกเลยว่านี่แหละฮะไอ้ภาคนี้แหละก็คือครบรอบ หกจุดห้า ของพวกเรานะครับผมโดยเรามาลองแจกแจงตัวละครที่มีบทบาทเด่นที่มีโอกาสจะเป็น EX ดีกว่าผมว่ามีกี่ตัวนะฮะตัวละครแรกแน่นอนนะผมพูดมาหลายคลิปแล้วนะตัวละครอย่างนิกะร่างใหม่นะผมที่ได้มีการปะทะกับอารุจินะผมหรือว่าแม้กระทั่งปะทะกับห้าผู้เฒ่าก็ตามนะผมอาจจะ spoil เล็กน้อยนะแต่จะไม่ spoil ลึกมากนะผมแล้วก็ตัวละครตัวต่อไปนะผมคิซารุนะฮะทุกคนน่าจะเห็นในภาพโปรโมทแล้วว่าเขาเนี่ยมีบทบาทเด่นแน่นอนในภาคนี้ผมแล้วก็ได้มีการปะทะกับนิกะด้วยนะฮะแล้วก็ตัวละครที่มีบทบาทเด่นไม่แพ้กันในภาคนี้ก็คือห้าผู้เฒ่าอย่างแซนเทิลนั่นเองนะผม สามตัวละครนี้แหละฮะที่จะเป็นว่าที่ครบรอบ หกจุดห้า ปีของพวกเรานะผมตัวละครอย่างนิกะร่างใหม่นะผมคิซารุแล้วก็ห้าผู้เฒ่าเซตเทิลนั่นเองนะแต่ว่านะผมผมคิดว่าสามตัวละครนี้เนี่ยน่าจะ มาได้แค่สองตัวเท่านั้นนะถ้าเราย้อนไปดูเมื่อปีที่แล้วผมตอนช่วงกลางปีเนี่ยที่มีอ่าน้องงูผมเอสเน็กลุจิแล้วก็แชงนะผมเราจะเห็นว่าน้องเอสเน็กกับอาลุจิเนี่ยอยู่ในภาคเอ็กเฮเช่นกันนะผมอยู่ในภาคเดียวกันเลยนะแต่ว่าทางตัวเกมเนี่ยไม่ได้เลือกที่จะหยิบตัวละครอย่างนิกะมาณตอนนั้นผมแต่ว่าหยิบมาเป็นตัวละครอย่างแชงคามูสริที่มีบทบาทตอนช่วงอ่ะเกาะเอลบาฟนะผมที่ไอ้เจ้าคิดเนี่ยมันไปบุกนะผมไปโผล่พอดีนะแล้วก็เลยโดนคามูสริไปนั่นเองนะผมเขาเนี่ยเอาแชงมาแทนนะฮะแล้วก็มาเป็นตัวละคร EX ตัวปิดท้ายของครบรอบ ห้าจุดห้า ปีนั่นเองนะฮะ
สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเกม One Piece Bounty Rush นะผมกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยน ไอ ดี นะฮะถ้าใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมแล้วถ้าใครอยากซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นเลยนะผมสามารถทักแอดเอกไปได้เลยนะฮะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะผม
เว็บซอมบี้รัดเว็บสุ่มรหัสดองเพชรเริ่มต้นเพียงแค่ สิบ บาทเท่านั้น โดยมีทั้งระบบ iOS และ Android ซึ่งจะสุ่มเพชรตั้งแต่ หนึ่งพัน เพชรจนถึง ห้าพัน เพชร แถมยังมีโอกาสได้ EX อีกด้วย ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยผมไปสุ่มกันได้เลย คราวนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเหมือนกันนะผม เปิดมาเป็นตัวแรกเนี่ยอาจจะเป็นตัวละครอย่างคิซารุนะผมตัวที่สองเนี่ยอาจจะเป็นตัวละครอย่างนิกะนะฮะแล้วก็ตัวที่สามเนี่ยอาจจะแยกออกไปนะผมอาจจะไม่ใช่อยู่ในภาคเอ็กเฮดนะฮะ ก็อาจจะเป็นตัวละครอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องในภาคเอ็กเฮดนะผมทุกคนน่าจะรู้ว่าผมจะพูดถึงตัวอะไรแต่ผมไม่ค่อยอยากจะพูดเท่าไหร่นะนั่นคือมีโอกาสที่เป็นหนวดดำนั่นเองนะหนวดดำอีกแล้วนะผมก็ถ้าอิงจากสถิติที่ผมบอกไปเนี่ยผมคิดว่ามันก็เป็นไปได้นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะผมทางตัวเกมเนี่ยใกล้จะฉลองครบรอบสองร้อยล้านดาวน์โหลดแล้วนะผมคิดว่า EX หกจุดห้า ปีตัวแรกตัวที่สองมาเนี่ยมันถึงแน่นอนนะผมสองร้อยล้านดาวน์โหลดนะแล้วก็ปิดท้ายด้วยกิจกรรมพิเศษนะผมไม่ใช่ฉลอง หกจุดห้า นะแต่เป็นฉลอง EX สองร้อยล้านดาวน์โหลดนั่นเองนะผมน่าจะเป็นไปตามนี้นะแต่ว่ามันน่าจะไม่ใช่หนวดดำหรอกฮะไอ้สองร้อยล้านดาวน์โหลดเนี่ยผมคิดว่ามีโอกาสที่จะเป็นลูฟี่นิกะก็ไม่น่าเกลียดนะหรือว่าคิซารุก็ตามนะผมเพราะงั้นเนี่ยตัวละครตัวแรกเนี่ยน่าจะไม่ใช่ตัวละครอย่างนิกะหรือว่าคิซารุนะไอตัวละครที่จะมาในเดือนห้านี้นะผมไอพฤษภาคมเนี่ย ก็ผมคิดว่าปลายเดือนพฤษภาคมเนี่ยเราน่าจะได้เห็น EX ตัวแรกของครบรอบ หกจุดห้า ปีแล้วนะในความคิดของผมเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวละครที่มีเนื้อหาเนี่ยใกล้ๆกันกับภาคเอ็กเฮดนะผมเหมือนไอตอนครบรอบหกปีนะที่ตัวละครอย่างซาโบเนี่ยก็ไอมีเนื้อหาใกล้ๆใกล้เคียงกับตอนภาคเกาะฮาจิโนสึนั่นเองนะผมผมคิดว่าตัวละครตัวนั้นเนี่ยน่าจะเป็นตัวละครอย่างบาร์กี้คอสกิลนะก็ไม่แย่นะอันนี้อันนี้คือไม่แย่นะผมผมคิดว่ามันไม่มีตัวอื่นแล้วแหละที่จะมีโอกาสจะเป็น EX ได้นะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยในความคิดของผมนะผมคิดว่าน่าจะเป็นบาร์กี้คอสกิลนะฮะไปปลายเดือนห้านะผมแล้วหลังจากนั้นประมาณไปปลายเดือนกรกฎาคมเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวละครอย่างคิซารุนะฮะและก็ตัวสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นฉลองครบรอบสองร้อยล้านดาวน์โหลดนะผมลูฟี่นิกะร่างใหม่นะผมก็เป็นไปได้นะผมถือว่าโอเคเลยผมประมาณนี้นะแล้วก็ตัวละครอย่างแซทเทิลเนี่ยก็อาจจะ เอ่อครบรอบเจ็ดปีแล้วแต่นะผมประมาณนั้นนะโอเคก็ประมาณนี้สำหรับตัวเต็งนะครบรอบ หกจุดห้า ปีของพวกเรานะส่วนเรื่องสายหรือว่าเรื่องสีเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาเจาะลึกอีกทีแล้วกันนะผมโอเคทุกคนเนี่ยคิดยังไงกันบ้างสำหรับครบรอบ หกจุดห้า ปีที่น่าจะใกล้เข้ามาเต็มทีแล้วนะอีกประมาณ สามสี่ เดือนนะผมทุกคนเนี่ยคิดว่าตัวละคร EX ครบรอบ หกจุดห้า ปีทั้งสามตัวเนี่ยจะเป็นตัวอะไรกันบ้างเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาหน่อยแล้วกันนะผมว่าทุกคนเนี่ยคิดยังไงนะแต่ที่แน่เนี่ยภาคเอ็กเฮแน่นอนนะผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะรอดูได้เลยนะผมโอเคคลิปนี้เนี่ยก็มีประมาณเท่านี้นะผมวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปนะครับสวัสดีครับ